วันนี้จะไปขายแตงกันนะคะ เก็บแตงได้3ตะกร้าค่ะ แล้วก็มีบักค้อด้วยนะคะ บักค้อ ถุงละ10 บาท ถุงใหญ่มากเลยนะคะ บักค้อนี่จะเป็นเปรี้ยวๆนะคะ ค่ะ 10 บาทได้เยอะมากนะคะ 5 ขีด ไปกันเลยค่ะ มาถึงตลาดราชาแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่มีอะโวคาโดค่ะ มีแต่แตงกวา คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันเงียบมากนะคะ เพราะว่าโควิดคนกลัวกันนะคะ ค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ แตงสดๆนะคะ วันนี้ไม่มีอะโวคาโดนะคะ อะโวคาโดไม่มีค่ะ ข้างๆเราเป็น สตอนะคะ อันนี้ก็ แตงปะจ้า กิโลละ20 บาท แตงสดๆค่ะ แตงไหมคะ กิโลละ20 บาทจ้า กิโลละ20 บาทจ้า20 บาท20 บาท รับไหมคุณลุง แตงสดๆค่ะ แตงสดๆ เงียบมากนะคะ วันนี้เงียบมากเลยค่ะ